เวลาที่เราป่วยไข้ไม่สบายกายไม่สบายใจ รู้สึกปวดหัว ปวดเมื่อยตัว เราจะรู้สึกเบื่อ และเป็นทุกข์ใจใช่ไหม พอเราเบื่อเราทุกข์ เราไม่อยากเป็นแบบนี้ เราต้องการหาย เราก็ต้องหาสาเหตุว่าเราเป็นโรคอะไร เมื่อรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรแล้ว สมมุติว่าเป็นไข้หวัด เราก็หายามาแก้หวัด มารักษา มาบรรเทา ให้มันดีขึ้น นี่คือการรักษาแบบเป็นครั้งคราว โรคนั้นอาจกลับมาเป็นได้อีก ถ้าร่างกายเราอ่อนแอ วิธีแก้ระยะยาวคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง ด้วยการดูแลตนเองให้ดี หมั่นออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ กินของดีมีประโยชน์ ร่างกายก็ห่างไกลโรค เพราะมีภูมิต้านทาน บทความที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มันคือวงจรของอริยสัจสี่ ถ้าเอามากล่าวเป็นภาษาบาลีน้อยคนจะเข้าใจและสนใจ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้นานแล้ว อริยสัจสี่คือ หนึ่ง ทุกข์ ความไม่สบายใจไม่สบายกาย สอง สมุทัย สาเหตุแห่งการเกิดทุกข์ สาม นิโรธ วิธีแห่งการดับทุกข์ สี่ มรรค หนทางแห่งการรักษาแบบถาวรไม่ให้เกิดทุกข์ขึ้นอีก อริยสัจสี่เป็นยาดับทุกข์ทางใจชั้นดี ใช้ได้กับทุกโรค ไม่ว่าจะโรคมะเร็ง โรคไต โรคหัวใจ โรคไบโพล่า โรคเครียด โรคซึมเศร้า โรคต่างๆที่เกิดทางใจ ก็ต้องรักษาด้วยใจ กินยาที่หมอให้อาจช่วยบรรเทาได้ แต่มันอาจกลับมาเป็นได้อีก ถ้าไม่แก้ไขที่ต้นตอ คือใจของเราเอง